สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับน้องๆ เข้าสู่รั้วโรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ วันนี้พวกพี่จะมาแนะนำแผนการเรียนอังกฤษคณิต สมรรถนะ ศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์ ให้น้องๆ ได้รู้จักกันค่ะ
Hi everyone, I am teacher Surikan Butarat, an English teacher from Triam Udom Suksa School of the Northeast. Today I would like to share with you our learning program, which is Education Competency. Talking about education competency, it is a program in which supports and encourages the students who are interested in studying in Faculty of Education, or we can say easily that students who are interested in studying or being a teacher might really interested in this program. For this program, the school will support the students in many ways, such as the students will get a chance to go on an observational study, which is relevant to education field. And also the students will also get a chance to participate and enroll or join in many national competition that is relevant to education field also. So we're really, really welcome everyone to come and join our learning program. As a teacher, I graduated from TESOL, which is Teaching English to Speakers of Other Languages. And I see that this learning program is very important for students who really acquire and require to be a teacher. So if you come to study in this program, you might gain many knowledge from this school. Hope to see you soon.
สำหรับห้องเรียนสมรรถนะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์นะคะ นอกจากนักเรียนจะได้เรียนวิชาพื้นฐานแล้ว นักเรียนยังจะได้เรียนวิชาสมรรถนะที่สำคัญที่เกี่ยวกับวิชาชีพครูด้วยค่ะ อย่างเช่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 นะคะ นักเรียนจะได้เรียนความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับวิชาชีพครูค่ะ อย่างเช่น การศึกษาของไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน จรรยาบรรณวิชาชีพครู หรือกฎหมายเกี่ยวกับครูเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีวิชาความถนัดด้านภาษาไทยสำหรับครู นักเรียนก็จะได้ฝึกการพูดนะคะ ฝึกการยืนอยู่หน้าชั้นเรียนจะต้องปฏิบัติตนยังไงให้มีบุคลิกภาพที่ดี และก็กล้าแสดงออกนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์สำหรับครู วิชาภาษาอังกฤษ และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ก็จะเป็นวิชาชีพครูเพื่อการศึกษาต่อเป็นต้นค่ะ
การที่ครูเนี่ยจบออกมาในปีนี้แล้วสามารถบรรจุได้เลย ตอนประมาณช่วงเดือนตุลาคมอะค่ะ เพราะว่าครูนะคะได้สอบได้นะคะโครงการผลิตครูเพื่อพัฒนาท้องถิ่น ปีการศึกษา 2560 ก็คือสอบตั้งแต่ปี 1ลูกซึ่งทุนนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยมีโอกาสเท่ากันหมด ก็คือเราสมัครเพื่อที่จะไปสอบใช่ไหมคะ การสอบเนี่ยก็จะเป็นสอบข้อเขียนเนาะพอเราสอบได้แล้วมันก็จะมีขั้นตอนของการสัมภาษณ์ พอเราสัมภาษณ์ผ่านเสร็จปุ๊บตั้งแต่ปี 1 ใช่ไหมคะ ระยะเวลาตั้งแต่ปี 2 ปี 3 ปี 4 จนถึงปี 5 สิ่งที่เราต้องทำลูกก็คือการรักษาเกรด การรักษาเกรดตามเกณฑ์มาตรฐานที่เขากำหนดไว้ จากนั้นพอจบด้วย เกรดเนี่ยเกรดเฉลี่ยนะคะที่สามารถมายื่นทุนได้แล้วใช่ไหมคะเพื่อที่จะบรรจุเราก็ต้องสอบภาษาอังกฤษให้ผ่านตามระดับคะแนนที่เขาวางไว้นะคะซึ่งครูเนี่ย ใช้คะแนนของโทอีกตอนเกณฑ์ของครูเนี่ยถ้าเกิดว่าครูสาขาวิชาอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่ครูอังกฤษอะค่ะจะใช้อยู่ที่ถ้าเป็นโทอีกเนาะ500 up นะคะส่วนถ้าเป็นครูอิงเนี่ยก็จะ500เนาะจากคะแนนเต็ม900นะคะซึ่งทุนเนี้ยก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งของ 1สำหรับคนที่อยากเป็นครู อยากบรรจุเป็นครู อยากเป็นข้าราชการครู แล้วก็อยากนะคะสอนในภูมิลำเนาของตัวเองก็คือจังหวัดที่ตัวเองเกิดนะคะ อย่างครูเนี่ยก็คือสกลนครนั่นเองลูกนะคะ ซึ่งสำหรับครูนะคะคิดว่าถ้าใครเนี่ยตั้งใจที่อยากจะบรรจุเป็นข้าราชการครูแล้วนะคะ โครงการนี้ก็ถือเป็นโครงการที่ดีนะคะ หรือถ้าใครเนี่ยไม่อยากกลับถิ่นเนาะอยากพัดถิ่นเนี่ยก็สามารถลงสอบบรรจุครูผู้ช่วยได้นะคะ ยังไงเราก็นะคะสามารถเป็นครูอย่างที่หวังไว้ได้ค่ะ
สวัสดีครับครูชื่อครูณัฐภักดิ์ชัยคุณนะครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ ชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์สาขาวิชาคณิตศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครนะครับ ตอนนี้นะครับกำลังเป็นนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพอยู่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ก็เคยเป็นศิษย์เก่านะครับของโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ รุ่นที่ 20 นะครับ การเตรียมตัวเพื่อที่จะเป็นคุณครูในอนาคตนะครับ หนึ่งเลยนะครับ เราต้องมีความรู้นะครับ แล้วก็มีพื้นฐานทางเนื้อหาวิชาที่เราต้องการที่จะสอนครับสองครับ เราต้องมีความอดทนและเป็นผู้ที่พัฒนาตัวเองอยู่เสมอครับสามนะครับ เป็นผู้ที่กล้าแสดงออกนะครับ แล้วก็มีทักษะในการนำเสนอนะครับ สี่นะครับ เป็นผู้ที่รักในการสอนนะครับ แล้วก็กล้าที่จะสอนนะครับ ห้านะครับ เป็นผู้ที่เมตตาต่อคนรอบข้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ เป็นผู้ที่รักและศรัทธาในวิชาชีพครูนะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าในอนาคตจะมีคุณครูนะครับ รุ่นใหม่ๆนะครับ ผลิตขึ้นในประเทศไทย และก็พัฒนาประเทศไทยให้เจริญยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเค้กนะคะ มาจากแผนการเรียนอังกฤษคณิต ห้องเรียนสมรรถนะศึกษาศาสตร์ครุศาสตร์ค่ะ ที่พี่เข้ามาเรียนในแผนการเรียนนี้นะคะ เพราะว่าพี่มีความฝันว่าอยากเป็นครูมาตั้งแต่เด็กแล้ว แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องมีความฝันเหมือนกัน ที่พี่อยากเป็นครู เพราะว่าพี่อยากแบ่งปันความรู้ให้แก่น้องๆ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่น้องๆค่ะ และพี่ก็ได้มาเจอแผนการเรียนที่ตอบโจทย์สำหรับพี่มากๆ และหวังว่าแผนการเรียนนี้จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีให้แก่น้องๆนะคะ
รัก ขอจงอยู่ยืนนาน รักครูอาจารย์ รักเพื่อนทั่วหน้า รักจริงรักจริง